สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ แล้วก็จะมีของเล่นมาด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถดูได้ที่ IG นะคะ หรือว่าจะทักมาขอรูปนะคะ ได้ทางไลน์เหมือนกันนะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักทางไลน์ได้เลยค่ะ ID line @yim1431m นะคะสำหรับใครนะที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะ สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตภาพนะคะ เวลามีของใหม่ๆนะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ร้านเรานะคะรับชำระเงินทางธนาคาร Wallet นะคะ แล้วก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สั่งกับทางร้านโดยตรงนะคะ ก็คือช่องทางตามนี้นะ ถ้าสั่งแบบปลายทางนะคะ ต้องโอนค่าขนส่งมาก่อนค่ะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกโอนค่าขนส่งมาก่อนเลยนะคะ จะเก็บแบบปลายทางเต็มยอดเนี่ย สามารถสั่งนะคะได้ที่ทาง Shopee เลยนะคะ ชื่อร้านก็ตามที่ขึ้นเลยนะคะสำหรับใครที่ search หาไม่เจอนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะก็จะมีลิงก์ของร้านใน Shopee ด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูได้ค่ะสำหรับใน Shopee นะคะ เราไม่ได้โพสต์ภาพของทุกแบบลง Shopee นะ ดังนั้นใครนะคะที่ต้องการสั่งซื้อทาง Shopee แต่ว่าไม่มีแบบที่อยากสั่งเนี่ย สามารถทักมาบอกกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ทำการโพสต์ให้นะคะ เพื่อที่จะกดสั่งได้นะ แล้วก็ใน Shopee นะคะ จะมีค่าธรรมเนียมดังนั้นค่าของก็จะแพงกว่าราคาขายปกตินะคะ มาเริ่มดูของตรงนี้กันก่อนนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบของเล่นนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบจระเข้นะคะ แล้วก็บีบมาด้านในนะจะเป็นแบบรูป Baby Kitten แบบนี้นะคะ นี่ได้เยอะมากๆเลย แล้วก็จะเป็นรูปจระเข้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 29 บาทนะคะ จะมีสีสีค่ะ นี่นะคะจะมีสีเขียวสีแดง แล้วก็จะเป็นแบบสีส้มนะคะ กับสีฟ้าค่ะ 29 บาทนะ แบบต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบกระเป๋านะคะ จะมีเป็นใบเล็กนะคะ ใบเล็กราคา 20 นะคะ ใบใหญ่ราคา 25 นะ ใบเล็กอันนี้นะคะ ก็จะมีพวงกุญแจนะ อันนี้สามารถห้อยกระเป๋าได้นะคะ แล้วก็เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูลายนะ สนใจลายไหนแคปได้เลยนะคะ 20 บาทค่ะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นแบบลายน้องหมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมีสายรุ้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลายนกฮูกสีแดงนะคะ ลายไม้ยูนิคอร์นค่ะ แล้วก็จะเป็นลายนกฮูกแบบนี้นะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นแบบลายหมีสีน้ำตาล อันนี้น่ารักนะคะ แล้วก็จะเป็นลายนี้นะคะ จะเป็นแบบลายเหมือนเป็ดนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นลายสับปะรดนะคะ ราคา 20 บาทนะ เป็นพวงกุญแจได้นะคะ เก็บของได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ 25 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่จะเป็นที่ห้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็จุได้เยอะนะคะ เก็บแบงค์ได้นะคะ เก็บเหรียญได้นะคะ มีเป็นลายนี้นะคะ My Melody แล้วก็จะมีเป็นลายนี้สีเทานะคะ ลายนี้นะ อย่างต่อมาจะเป็นคูมะมงนะคะ แล้วก็จะเป็นลายไม้ยูนิคอร์น อันนี้จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ อย่างต่อมาก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ชินามอนน่ารักมากนะคะ แล้วก็จะเป็นลายคูมะนะคะ มีเป็นลายแมวจี้อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายนี้นะคะ กับลายนี้นะ ราคา 25 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบกิฟการ์ตูนนะคะ ก็นี้นะ1แพ็คนะคะ จะได้ 2 ชิ้นเป็นกิฟหนีบแบบนี้นะคะ คุ้มมากๆนะคะ1แพ็คราคา 20 เท่านั้นนะ มีเป็นลายนี้นะคะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายสีม่วงนะคะ ลายชินามอน แล้วก็จะเป็นแบบลายปอมปอมปูลินอันนี้นะคะ กิฟกระต่ายนะคะ ตัวนี้นะก็จะมีกระต่ายทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะ อันนี้ก็ราคา 20 นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นแบบกิฟคาลายนะคะ ก็จะมีสีเขียวอันนี้จะได้ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะได้ 2 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ราคาแพ็คละ 20 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกิฟการ์ตูนอันนี้นะคะ 1 แพ็คก็จะได้ 2 ชิ้นนะคะ ราคา 20 ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบ Pop It แบบใหม่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 130 บาทนะคะ ลายแรกนะจะเป็นลาย cinnamon นะคะ สีสายรุ้งแบบนี้เลยนะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ไซส์แบบยักษ์เลยนะคะ 130 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นลาย cinnamon ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลาย love แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอักษร LOVE แบบนี้ ใหญ่มากนะ ตัวนี้คือใหญ่กว่ามือเยอะมากนะคะ เปรียบเทียบให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนได้ Pop It หลาย ๆ ชิ้นเลย อันนี้นะคะ ก็ราคา 130 บาทเท่านั้นค่ะ แบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ Pop It นะคะ toy ลูกเต๋านะคะ ก็จะได้ลูกเต๋าอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีตำแหน่ง toy ให้นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบตำหนิมาจากโรงงานนะคะ นี่นะคะ ช่องตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบรอยขาดเลยนะคะ ราคานะก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ 130 บาทนะคะ Pop It เครื่องคิดเลขนะคะ 130 บาทเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ Pop It ลายอื่นๆนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ อันนี้จะมีหลายลายมากๆนะคะ จิ๊กซอว์นะคะ หัวใจสี่เหลี่ยมนะ ก็อันนี้จะพามาดูคร่าวๆนะคะ คัพเค้กนะคะ แล้วก็จะเป็นชานมนะคะแอปเปิลก็มีนะ อันนี้ราคา 50 บาทเท่ากันทุกแบบนะคะ ส่วนของเล่นแบบอื่นนะคะ ใครที่สนใจสามารถทักมาทางไลน์ได้เลยนะคะ จะมีเป็นแบบประมาณนี้นะ ต่อมาจะเป็นแบบสกุชี่นะคะ เริ่มที่แบบแรกนะ อันนี้จะเป็นสกุชี่อุนจิสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ อันจริงคือสีเข้มมากนะคะ จะมี 2 หน้าให้เลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ เป็นลายอุนจิแบบนี้น่ารักมากนะ ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะชิ้นละ 55 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นของนิกด้วยนะคะ 55 บาทเท่านั้นนะ จะเป็นอุนจิค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชี่คิตตี้ห่วงยางนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายเส้นนะคะ แล้วก็จะเป็น ball chain แบบนี้นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคิตตี้ห่วงยางแบบนี้เลย ราคานะคะชิ้นละ 55 บาทนะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบสกุชี่ราคาชิ้นละ 75 บาทนะคะ ก็นี้จะเป็นแบบราคาพิเศษนะคะ คือสินค้าก็จะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นราคาพิเศษนะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูตำหนิคร่าวๆนะคะ อาจจะแจ้งได้ไม่หมดนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบถ้วยกาแฟของมิฟฟี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มแล้วก็จะมี tag แบบนี้นะคะ ราคา 75 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่สีฟ้านะคะ tag ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ราคา 75 บาทนะ เค้กบอลนะคะ อันนี้ก็จะมี tag แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีลายเส้นนะคะตำหนิตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านบนเป็นรอยตามนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 75 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็น bun นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ราคา 75 บาทนะ เจ้าหญิงนะคะ แพนด้านะคะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่มากๆ จะเป็นแบบไซส์ยักษ์แบบนี้เลย และตัวนี้ก็นุ่ม slow มากๆนะคะ ราคา 75 บาทนะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นสกุชี่มังคุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของคิบุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบมุกๆนะคะ นุ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ 75 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชี่เต่านะคะ ตัวนี้จะเป็นของเล่ยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต่าแบบนี้เลยชิ้นใหญ่มากราคา 75 เท่านั้นนะคะ นุ่ม slow ค่ะ ขนมปังสีม่วงอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงแบบพาสเทลแล้วก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคา 75 นะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบรูปช้างสีเหลืองอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบพาสเทลนะคะ แล้วก็นุ่ม slow น่ารักนะคะ 75 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบสกุชี่กอดหัวใจแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบตัวกอดหัวใจอยู่แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคา 75 ค่ะ สกุชี่ผลไม้นะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากๆนะ จะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นผลไม้รวมนะคะ ตัวนี้คือแนะนำมากชิ้นใหญ่นะคะ และตัวสกุชี่ก็นุ่ม slow มากแบบนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ มีถึง 3 แบบให้เลือกนะคะ จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เลมอน แล้วก็จะเป็นแบบสีเขียวมะม่วงนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นองุ่นสีม่วงนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ น่ารักนะ 75 นะคะ Polar Bear นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบตำหนิตามนี้เลยนะคะ 75 ค่ะ ปลาวาฬเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นแบบสกุชี่ปลาวาฬนะคะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นหอมเบอร์รี่นะคะ สวยมากๆ แล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีมุกๆสายรุ้งนะคะ ราคา 75 บาทนะตำหนิก็จะเป็นตามนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มาก 75 ค่ะ Polar Bear อีกแบบนะคะ ใครสนใจแบบไหนสามารถแคปภาพได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิแบบนี้เลยค่ะ สุนัขจิ้งจอกนินจานะคะ ราคา 75 บาท สับปะรดของคิบุนะคะ อันนี้แพ็กเกจก็จะแยกไปแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นตำหนิแบบนี้นะคะ 75 ค่ะจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะนี่จะเป็นสีชมพูนะคะไซส์จัมโบ้ค่ะ Pooh Factory นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จะมีตำหนิตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ราคา 75 เท่านั้นค่ะ โดนัทคิตตี้นะคะ ราคา 75 บาทนะคะ ตัวนี้ตำหนิก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ และเส้นอยู่ด้านหลังนะคะ สกุชชี่หนูสีฟ้านะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 75 บาทเหมือนกันนะ ยามีไอศครีมนะคะ ราคา 75 บาทค่ะ ผลกีวีนะคะ สกุชชี่รูปดินสอนะคะ ราคา 75 บาทค่ะ นางเงือกนะคะ อันนี้จะเป็นของเล่ยๆนะคะ จะมี 2 สีนะคะ จะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ นุ่ม slow นะ 75 นะคะ มายูนิคอร์นสีชมพูนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 75 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบมายูนิคอร์นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบตัวอ้วนๆค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชี่ Hug Me Baby นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะตำหนิก็จะเป็นแบบตามนี้เลยนะคะ อันนี้ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาพิเศษนะ สกุชี่ซาลาเปานะคะ ตัวนี้ก็จะได้กล่องแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนแบบเข่งซาลาเปานะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นซาลาเปานะคะ อยู่1ลูกแบบนี้นะคะ อันนี้นะชิ้นใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแบบไซส์จัมโบ้ประมาณนี้นะคะ นี่นุ่ม slow น่ารักมากนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ จะได้เข่งซาลาเปาไปด้วยนะ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ 3 ชิ้น 100 บาทค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ไม้ยูนิคอร์นอันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบ soft ๆนิ่มๆนะคะ ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ไอติมกบอันนี้นะคะ ตัวนี้จะเนื้อแบบนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบอมยิ้มอันนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบคัพเค้กมินเนี่ยนนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นแบบอันเป็นตำหนิแบบนี้นะคะ 35 3 ชิ้น 100 นะ ที่เหลือนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ราคาพิเศษนะคะ คืออันนี้จะเป็นแบบมีตำหนิมากนะคะ ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 เท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆนะคะ มีเป็นแบบนางฟ้าอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตำหนิแบบนี้ 35 3 ชิ้น 100 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกล้วยนะคะ อันนี้นะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพได้เลยนะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นแบบสีน้ำตาลตัวนี้ค่ะ มิสคาวาอินะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเบอร์เกอร์แมวนะคะ แบบนี้นะ ปลาโลมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสีสายรุ้งมุกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นยาสีฟันนะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ สามารถค้าแบบกันได้เลยนะคะ แบบต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 85 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ คือบางชิ้นก็จะมีตำหนินะคะ มาจากโรงงานนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะคะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่มากนะคะ เป็นแบบ big jumbo แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ตำหนิก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ นุ่ม slow มากนะคะ เนื้อดีนะตัวนี้ slow มากนี่ความ slow นะคะ ราคาชิ้นละ 85 บาทนะ ชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้จะมีเป็นแบบสีดำด้วยนะ แกะนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีสายรุ้งนะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบของ iBoom นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะไซส์ประมาณนี้เลย แล้วตัวนี้ก็นุ่ม slow ด้วยนะคะตำหนิก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 85 บาทนะ คิวตี้ซอรัสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไดโนเสาร์แบบนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ ราคา 85 ค่ะ สโนวี่นะคะตำหนิก็จะเป็นแบบตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะแบบไม่มีหูแบบนี้ด้วยนะคะ ราคา 85 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของ iBoom ด้วยนะคะ 85 ค่ะ โดนัทคิตตี้นะคะ ลายนี้สวยมากนะคะ แท็กก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้ด้วย อันนี้น่ารักนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบท็อปปิ้งโรยแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายเส้นนะคะ อันนี้นะก็ราคานะคะชิ้นละ 85 ค่ะ มินิพีชนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบของ iBoom นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นสีนี้นะคะ จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ ชมพูเหลืองแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีสายรุ้งอันนี้นะคะ ราคา 85 เท่านั้นค่ะ สนูปี้นะคะ ตัวนี้แท็กก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วตัวสกุชชี่ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ น่ารักมากแล้วเนื้อดีด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นแบบประมาณมือเลย อันนี้ก็ราคา 85 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ขวดนมนะคะ 85 บาทนะ คิวตี้ชูครีมนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นของ iBoom นะคะ อันนี้ก็จะมี 2 สีนะคะ ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนแบบรสดั้งเดิมนะคะ สีน้ำตาลอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบรสสายรุ้งอันนี้นะ ราคา 85 นะคะ นกสีเทานะคะ ตัวนี้แพ็กเกจก็จะแยกออกมาแบบนี้นะคะ ราคา 85 ค่ะ คัพเค้กนะคะนี้จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบของ iBoom นะคะ อันนี้เนื้อจะเป็นแบบนิ่มๆ soft ๆมากนะคะ ราคา 85 ค่ะ Lovely Spot นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบตำหนิด้านหน้าประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคา 85 บาทเหมือนกันนะคะ ของ iBoom นะตัวนี้ สมุดโน้ตสกุชี่นะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบสมุดโน้ตนะคะ สามารถใช้โน้ตได้จริงๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบสกุชี่นะคะ นี่นิ่ม slow นะ สามารถบีบเล่นได้นะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ ราคา 85 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสกุชี่ชิ้นเล็กอันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลนะคะ 85 ค่ะ ขนมปังแผ่นสีฟ้านะคะ สกุชี่ bun ซานิโอนะคะ ตัวนี้นะก็จะมีทั้งหมด4หน้านะคะ แล้วก็จะมี ball chain แบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากจะเป็นกลิ่นเหมือนแบบเนยๆนะคะ ตัวสกุชี่ก็นุ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะราคานะคะชิ้นละ 55 บาทค่ะ สกุชี่ tag หัวสัตว์อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น tag แบบนี้เลยค่ะ มี 3 หน้านะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าสีน้ำตาลนะคะ กับหน้าสีเขียวอันนี้นะคะ ลายเส้นจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคานะคะก็ชิ้นละ 55 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนิ่มๆนะคะ มี 3 หน้าค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นแบบสกุชี่ medium bun นะคะ ก็จะเป็นแบบ bun ไซส์กลางนะคะ ลายแมวแบบนี้นะคะ นุ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี tag แบบนี้ค่ะ ball chain ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากนะคะ จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ จะมีเป็นแบบสีเหลืองอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ส่วนสีชมพูก็จะเป็นแบบหน้านี้นะ ราคานะคะชิ้นละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบ bun medium ค่ะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบสกุชี่ฟักทองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีมุกนะคะ แล้วก็จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทนะ ชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow แบบนี้ค่ะ บ้านหมีนะคะ อันนี้นะจะมี 2 สีนะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินฟ้าแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบประตูแบบนี้ด้วยนะ ชิ้นใหญ่นะคะ ราคา 50 เท่านั้นนะ ตัวสกุชี่ก็นุ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ แคปภาพได้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ 50 นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชี่ล็อตใหม่ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ ทักไปทางไลน์ได้เลยค่ะ id line @yim1431m นะคะสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะ สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะจะลงอัปเดตนะคะ เวลามีของใหม่นะคะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ชื่อ IG y squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ